สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสองทุกคนนะคะวันนี้พบกับคุณครูพัชรพันธ์กับกิจกรรมวิชาภาษาไทยวันนี้เราจะเรียนรู้เรื่องสระอีที่รักจะเป็นอย่างไรบ้างเราไปติดตามชมกันเลยดีกว่าค่ะคุณครูจะมีคำสระอีมาให้นักเรียนฝึกอ่านนะคะโดยในรอบแรกให้นักเรียนฝึกอ่านตามคุณครูก่อนนะคะมออีมีดออีดีปออีปีสออีสีตออีตีทออีทีชออีชีผออีผียออียีรออีรีต่อไปให้นักเรียนมาฝึกอ่านคำสระอีด้วยตัวเองนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะห้าคำนี้นักเรียนสามารถอ่านออกเสียงได้ถูกต้องหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปหัดอ่านคำสระอีในหน้าต่อไปกันเลยดีกว่าค่ะฝึกอ่านด้วยตนเองนะคะห้าคำนี้ง่ายมากเลยใช่ไหมคะต่อไปเราไปฝึกอ่านคำที่ผสมด้วยสระอีในหน้าถัดไปค่ะให้ฝึกอ่านคำสระอีตามคุณครูก่อนนะคะออีอีกอากาอีกาฝออาฝาชออีชีฝาชีชออะชะนออีนีชะนีทออาทาสออีสีทาสีตออีตีงออูงูตีงูนออานา รออีรีนารีให้นักเรียนฝึกอ่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านคำสระอีนะคะ มออีมี นออานา มีนา ยออายา ดออีดี ยาดี ตออีตี ขออาขา ตีขา ออาอารออีรี อารี มออีมี ผออีผี มีผี นออานา ทออีที นาที ต่อไปให้นักเรียนฝึกอ่านด้วยตนเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ง่ายใช่ไหมเอ่ย สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดภาษาไทยหน้าที่ห้านะคะ ในวันนี้ให้เขียนคำสระอีลงไปในไอศครีมทั้งเก้าแท่งนี้นะคะ และก็ระบายสีตกแต่งให้สวยงาม ส่วนวิชาคณิตศาสตร์ให้นักเรียนเปิดหน้าห้าเช่นกันนะคะ ให้นักเรียนฝึกบวกจำนวนสองจำนวนที่ผลบวกไม่เกินห้า คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนจะสามารถทำใบงานวิชาคณิตศาสตร์และภาษาไทยได้นะคะ และอย่าลืมฝึกอ่านคำสระอีกันให้เยอะๆนะคะ แล้วมาพบกันใหม่สวัสดีค่ะ